ในครั้งนี้คือเอาง่ายๆคือ CPF เขามีความเชี่ยวชาญด้านหมูหรือว่าสุกรนะครับแต่ทาง
ครับ
เอ็น เอส Food เนี่ยเขาก็มีในแง่ของโรงงานแปรรูปที่เป็นเนื้อวัวในญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็เสริมสร้างใช้โน้ตฮาวอะไรต่างๆที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มในแง่ของ product จากเดิมที่อาจจะขายแค่ สินค้าที่เป็นแปรรูปเพียงอย่างสองอย่างก็อาจจะมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นในแง่ของ
อืม
value chain ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
อ้าวก็ถ้าท่านผู้ชมที่อาจจะเคยเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
หรือไปทำธุระปะปังอะไรก็ตาม
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้เข้าร้านสะดวกซื้อที่นู่น
อ่า
นะก็จะเห็นว่าคุณภาพของสินค้าโดยเฉพาะอาหาร
อืม
ที่นำมาวางจำหน่ายกันนั้นเนี่ย
ครับ
เออต้องบอกว่าเฮ้ยมันดูดีนะแล้วมันก็เป็นการสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดี
ใช่
ของคนญี่ปุ่นในแง่ของการบริโภค
อ่าอ่าใช่
นะฮะ เอ่อซึ่งก็แน่นอนแหละคือสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าแปรรูป
อ่าแปรรูปใช่
นะเพราะขายในร้านสะดวกซื้อไงพี่สุประชัย
อืมใช่ใช่
นะมันจะเป็นอาหารสดอาหารปรุงสดอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ได้
อืม
งั้นเราก็ได้เห็นแหละว่า คุณภาพหรือว่ามาตรฐานของทางญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างไร
อ่าใช่
งั้นด้วยความที่ CPF เองมีจุดแข็งในเรื่องของเนื้อสุกรอยู่แล้วนะฮะการได้โน้ตฮาว
ใช่ครับ อืม
ได้วิธีการ
อืมอืมอืมครับ
นะของทางญี่ปุ่นตรงนี้มา ต่อยอดมันก็จะเป็นการเสริมสร้างนะฮะความแข็งแกร่งให้ดียิ่งขึ้นไปฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อเสียเปรียบเพราะเขาต้องนำเข้า
อ่าใช่ต้องนำเข้านะ
ใช่ไหมเนื้อสุกรนี่นำเข้าคือถ้าไม่นับคุโรบุตะเพราะพวกหมูดำเนี่ยมันถือเป็นสินค้าท้องถิ่น
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็น เนื้อสุกรที่เอาไปแปรรูปทำไส้กรอกทำแฮม
อืมอืมอันเนี้ย
ซึ่งในวัฒนธรรมการบริโภคของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
สมัยใหม่ก็มีอาหารจำพวกนี้เยอะนะฮะไอ้พวกนี้เขาต้องนำเข้าสุกรเข้ามา
อ่าใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อ๋อโอ้โหมันก็ต้องมีต้นทุนในการนำเข้ามาเยอะนะ
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วไปขายมันก็ต้องโอ้โหต้อง margin มันก็จะแคบนะ
ถูกต้อง
อ่านะครับ
นี่แหละฮะผมก็เลยว่าเออมันก็เป็นอีกหนึ่งเดียวที่
ครับ
น่าสนใจนะคือฟังดูแล้วญี่ปุ่นก็ได้ประโยชน์ก็จริง
อ่าใช่
นะแต่เราก็สามารถที่จะดึงเอาจุดแข็งของเขามาเสริม
อืมอ่าใช่
ศักยภาพของเราได้เช่นกันนะครับ
ครับ
กรณีของ CPF สักนิดหนึ่งเมื่อครู่ก็พูดถึงตัว ซี พี All ซี พี Extra
ครับ
นะฮะที่เป็นกลุ่มอาหารจะได้รับประโยชน์จากโครงการคนละครึ่ง plus ด้วยเอ่อ CPF ล่าสุดก็มีข่าวใหญ่เช่นกันนะครับเปิดเผยโดยคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ก็ระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางบริษัท CPF Food and Beverage จำกัดซึ่งก็เป็นบริษัทย่อยที่ CPF นั้นถือหุ้นอยู่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ได้มีการเข้าลงนามในสัญญาร่วมทุนนะครับกับบริษัท เอ็น เอช Food นะฮะหรือว่า นิปปอนแฮม เพื่อร่วมกันพัฒนาและผลิตอาหารแปรรูปจากเนื้อสุกรสำหรับจัดจำหน่ายในประเทศไทยและจัดจำหน่ายในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์และฮ่องกง ทางนี้ก็เป็นการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับในประเทศไทยภายใต้ชื่อบริษัท CPF เอ็น เอช Food จำกัด มีทุนจดทะเบียน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ โดยโครงสร้างการถือหุ้นก็จะเป็นทางด้านของ CPF Food and Beverage นะถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินลงทุนเบื้องต้นคือ เก้าร้อยสิบแปด ล้านบาท แล้วก็จะเป็นทาง เอ็น เอช Food นะฮะที่ถืออีกในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า แปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท โดยกำหนดจัดตั้งบริษัทภายในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ทีนี้ในแง่ของนัยยะ
ครับ
ภายหลังจากการจัดตั้งบริษัทแล้วเสร็จ
ครับก็บริษัทร่วมทุนใหม่ที่ว่านี้นะครับก็จะมีการเข้าซื้อโรงงานอาหารสำเร็จรูปของตัวของ CPF
ก็คือ CPF Food and Beverage เนี่ยแหละก็คือตัวบริษัทย่อย
เอฟ ดี อ่า ครับ
ของ CPF ที่เข้าไปลงทุน
ครับนะอันนี้ก็จะมีการซื้อในภายในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับเพื่อใช้ดำเนินในธุรกิจนะครับโดยมีมูลค่าในการซื้อในครั้งนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทก็เป็นโรงงานแปรรูปอาหารที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็จะเป็นฐานการผลิตของธุรกิจใหม่นี้สำหรับบริษัทร่วมทุนแห่งใหม่นะครับ
พูดง่ายๆเลยก็คือ CPF ก็ส่งบริษัทลูก
ครับ อือฮึ
ไปตั้ง Joint Venture ขึ้นมาร่วมกับทาง
ครับ
เอ็น เอช Food
ใช่
นะตั้ง Joint Venture เสร็จอ่า CPF ทางอ้อมถือ
ครับ
ห้าสิบเอ็ดเอ็น
ครับ
เอช Food ถือ สี่สิบเก้า
อ่า
แล้วก็เอา Joint Venture เนี้ยกลับมาซื้อ
ครับ
Asset
อ่ามาครับ
นะฮะของกลุ่ม CPF ออกไป
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นธุรกรรมที่ เอาแหละระยะสั้นเองนะฮะก็ในส่วนของ
ครับ
CPF ก็คงจะมีกระแสเงินสดเพิ่มเติม
ใช่
นะจากการจำหน่าย Asset ตรงนี้ออกแต่ในระยะกลางถึงยาว
ครับ อือฮึ
นะก็ต้องถือว่ามันจะเป็นฐานผลิต
อือฮึ
ใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ
ในลายของกลุ่ม ซี พี ซึ่งการร่วมทุนในครั้งนี้เองถือเป็นการผสานความร่วมมือด้านเครือข่ายการจัดจำหน่ายและการจัดหาวัตถุดิบของกลุ่ม CPF กับความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และมาตรฐานการผลิตของ เอ็น เอช Food เพื่อที่จะพัฒนาอาหารแปรรูปจากเนื้อสุกรนะครับส่วนการจัดจำหน่ายในประเทศไทยและการส่งออกไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นสิงคโปร์และฮ่องกงนั้นตลอดจนการต่อยอดและขยายตลาดของอาหารแปรรูปของกลุ่ม CPF ไปยังประเทศญี่ปุ่นและประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชีย ด้วยเป้าหมายร่วมกันนะฮะในการสร้างวัฒนธรรมอาหารที่หลากหลายทั้งที่ไทยและญี่ปุ่นก็แน่นอนว่าการได้ เอ็น เอช Food เข้ามาเป็นพันธมิตรหลักในครั้งนี้ก็จะเป็นการช่วยทำให้ สามารถบรรลุนะฮะวัตถุประสงค์และก็ความตั้งใจ
อือฮึครับ
นะฮะได้เป็นอย่างดี มีความเห็นจากฝ้าของญี่ปุ่นคุณโนโบฮิสะอิกาวะประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอ็น เอช Food ก็เปิดเผยนะครับว่าบริษัทเนี่ยมุ่งสร้างคุณค่าใหม่ให้กับโปรตีนผ่านการร่วม สร้างสรรค์และการแสวงหาความท้าทาย พร้อมเดินหน้าขยายความร่วมมือทางธุรกิจกับ CPF ซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญ ด้านผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ โดยทั้งสองบริษัทก็จะร่วมกันใช้จุดแข็งนะฮะของแต่ละฝ่ายในการผลักดันธุรกิจในกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ไปสู่ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะในเอเชีย ซึ่งความร่วมมือระหว่าง CPF กับ เอ็น เอช Food นะฮะ แล้วก็เริ่มต้นจากการลงนามในข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์แบบครบวงจร เมื่อช่วงปีที่ผ่านมา โดย CPF ก็ได้ประเดิมในการนำเข้าเนื้อวัวเกรดพรีเมียม จาก เอ็น เอช Food นะฮะเพื่อมาจำหน่ายในไทย ซึ่งความสำเร็จของความร่วมมือดังกล่าวก็เป็นการปูทางมาสู่การจัดตั้งบริษัทร่วมทุนแห่งใหม่ในครั้งนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของทั้งสองบริษัทให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ตลอดจนการขับเคลื่อนการเติบโตอย่างยั่งยืนในอุตสาหกรรมอาหารที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียณขณะนี้
อืมนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมแกร่งในส่วนของจุดแข็งทั้งสองส่วนนะครับอย่างที่ผ่านมาอย่างที่ทาง ซี อี โอ ของทาง เอ็น เอช Food เองก็บอกว่าที่ผ่านมา CPF ก็มีการนำเข้าเนื้อวัวเกรดพรีเมียมที่มาจากญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในครั้งนี้คือเอาง่ายๆคือ
อืม
CPF เขามีความเชี่ยวชาญด้านหมูหรือว่าสุกรนะครับแต่ทาง
ครับ
เอ็น เอช Food เนี่ยเขาก็มีในแง่ของโรงงานแปรรูปที่เป็นเนื้อวัวในญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็เสริมสร้างใช้โน้ตฮาวอะไรต่างๆที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มในแง่ของ product จากเดิมที่อาจจะขายแค่ สินค้าที่เป็น แปรรูปเพียงอย่างสองอย่างก็อาจจะมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นในแง่ของ
อืม
value chain ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
อ้าวก็ถ้าท่านผู้ชมที่อาจจะเคยเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
หรือไปทำธุระปะปังอะไรก็ตาม
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้เข้าร้านสะดวกซื้อที่นู่น
อ่า
นะก็จะเห็นว่าคุณภาพของสินค้าโดยเฉพาะอาหาร
อืม
ที่นำมาวางจำหน่ายกันนั้นเนี่ย
ครับ
เออต้องบอกว่าเฮ้ยมันดูดีนะแล้วมันก็เป็นการสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดี
ใช่
ของคนญี่ปุ่นในแง่ของการบริโภค
อ่าอ่าใช่
นะฮะ เอ่อซึ่งก็แน่นอนแหละคือสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสินค้าแปรรูป
อ่าแปรรูปใช่
นะเพราะขายในร้านสะดวกซื้อไงพี่สุประชัย
อืมใช่ใช่
นะมันจะเป็นอาหารสดอาหารปรุงสดอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงไม่ได้
อืม
งั้นเราก็ได้เห็นแหละว่า คุณภาพหรือว่ามาตรฐานของทางญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างไร
อ่าใช่
ฉะนั้นด้วยความที่ CPF เองมีจุดแข็งในเรื่องของเนื้อสุกรอยู่แล้วนะฮะการได้โน้ตฮาว
ใช่ครับ อืม
ได้วิธีการ
อืมอืมอืมครับ
นะของทางญี่ปุ่นตรงนี้มา ต่อยอดมันก็จะเป็นการเสริมสร้างนะฮะความแข็งแกร่งให้ดียิ่งขึ้นไปฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อเสียเปรียบเพราะเขาต้องนำเข้า
อืม อ่าใช่ต้องนำเข้านะ
ใช่ไหมเนื้อสุกรนี่นำเข้าคือถ้าไม่นับคุโรบุตะเพราะพวกหมูดำเนี่ยมันถือเป็นสินค้าท้องถิ่น
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็น เนื้อสุกรที่เอาไปแปรรูปทำไส้กรอกทำแฮม
อืมอืมอันเนี้ย
ซึ่งในวัฒนธรรมการบริโภคของญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
สมัยใหม่ก็มีอาหารจำพวกนี้เยอะนะฮะไอ้พวกนี้เขาต้องนำเข้าสุกรเข้ามา
อ่าใช่ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อ๋อโอ้โหมันก็ต้องมีต้นทุนในการนำเข้ามาเยอะนะ
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วไปขายมันก็ต้องโอ้โหต้อง margin มันก็จะแคบนะ
ถูกต้อง
อ่านะครับ
นี่แหละฮะผมก็เลยว่าเออมันก็เป็นอีกหนึ่งเดียวที่
ครับ
น่าสนใจนะคือฟังดูแล้วญี่ปุ่นก็ได้ประโยชน์ก็จริง
อ่าใช่
นะแต่เราก็สามารถที่จะดึงเอาจุดแข็งของเขามาเสริม
อืมอ่าใช่
ศักยภาพของเราได้เช่นกันนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคติดตามดูนะฮะสำหรับดีลนี้จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ CPF ได้มากน้อยแล้วก็เร็วช้าเพียงใด